เดี๋ยววันนี้จะเข้ามาในสนามพระเครื่องนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างบนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับผมตามมาดูเลยครับผมจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรเลย ครับที่นี่ก็ไม่ได้มีแต่พระเครื่องนะครับ มีของพวกมือสองเลยนะครับผมตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผมของเก่าๆก็มีครับผมนี่เหล้าเก่าครับมาดู นี่ครับ พระบูชาก็มีนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูพระเขี่ยกองครับผมว่ามีอะไรมั่ง ซื้อขายกันอย่างเงี้ยครับ ครับวางกันอย่างเงี้ยครับผม ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาส่องอีกทีนะครับผม นี่ครับ นาฬิกาก็มีนะครับผมดูครับ50 บาทครับนาฬิกา ของเก่าๆครับผม เนี่ย สองฝั่งเลยนะครับดูครับคนเยอะมากครับ ดูครับ กางเกงครับกางเกงยีน ดูครับยาวครับ พระบูชาครับผม ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนครับ เข้ามาดู ดูครับยาวเลยนะครับผม ยาวมากเลย อันนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับผมเข้าไปดูหน่อยครับว่ามีอะไรอ๋อเป็นตลาดพระใหม่ครับผมร้านใหม่
ได้มาไม่กี่ชิ้นหรอก ได้ยกบ้านมาเลยนะ ที่แบบน่าจะขายได้ไม่กี่ชิ้น
นี่ครับพระบูชา ครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ ดูครับเครื่องไม้เครื่องมือก็มี นี่ฝั่งหนึ่ง ยาวเลย อันนี้พระบูชาครับองค์เบลเลอร์เลยครับ
10 กว่าปีแล้วอ่ะ
ลูก นี่ครับผมได้เหรียญหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติมานะครับผมนี่ดูนะครับโอ้โหเหรียญสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ ได้มา2ใบแดงนะครับผมเขาเล่นหากันหลายพันนะครับผม ครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับผมกลับดีกว่าครับได้เงินใช้แน่วันนี้